สวัสดีครับ ลองจอ ยี่สิบแปด เมตรนะครับ เป็นอ่าลอนลูกฟูกสีเทานะครับ ไม่ใช่สีขาว สีก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ ยี่สิบแปด เมตร มาดูตัวเครื่องกันนะครับ หมาก็เห่าจังเลยนะครับ สีแปลกใจ โอเค ผมลองประมาณนี้นะครับ ใครได้ตัวนี้ไปคุ้มมาก มาลุ้นกันนะครับ จะไปหน่วยไหน เลเซอร์นะครับ ถ้าเบื่อหลอดแล้วมาทางนี้นะครับ จัดเลเซอร์ให้ โอเค โอเค แค่นี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ